ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับช่อง ART Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านคาเฟ่นะครับ สไตล์มินิมอลอีกแล้วนะครับ EP ที่ สองสำหรับร้านกาแฟนะครับ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ เพราะว่าร้านเขาอะอยู่ตรงริมถนนนะครับ ติดถนนเลย เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศนะครับ ก่อนอื่นเราต้องบอกก่อนเลยว่าเขาอะชื่อว่าร้าน Kate and Kim นะครับ เป็นร้านกาแฟสไตล์มินิมอลนะครับ โทนขาวนั่งชิลสบายๆ เดี๋ยวเราจะ พาเข้าไปชมข้างในก่อน แต่ก่อนหน้านี้เราไปสั่งเครื่องดื่มเขาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาเข้าไปนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศก็นี่เลยครับ รถวิ่งเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นร้านของเขานะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปเลย เข้าร้านนะครับ เพื่อนๆ เราขออนุญาตใส่แมสก่อน เพื่อเป็นการป้องกันเนาะ ตอนนี้ตรงนี้เสียงดังมาก อาจจะได้ยินหรือไม่ได้ยินก็ช่างแต่เราพยายามพูดเสียงดังไว้นะ พอเราเข้าเอ่อพอเราสวมแมสเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพาเข้าร้านกัน
นี่นะครับพอเราเปิดประตูเข้ามานะครับก็จะพบกับบรรยากาศภายในร้านนะครับเป็นสไตล์สีขาวมินิมอลนะครับส่วนโซนด้านนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์เวลาสั่งเครื่องดื่มนะครับนี่ก็จะเป็นรายการเครื่องดื่มต่างๆนะครับผมราคาไม่แพงเลยนะครับก็คือราคาปกติมากนะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับแล้วก็เป็นโซนด้านนี้นะครับที่เราเลือกที่จะนั่งตัดต่อคลิปนั่งทำงานนะครับอันนี้ทางร้านก็มีขายเมล็ดกาแฟสดด้วยนะครับผมหลากหลาย รสชาติแล้วก็หลากหลายระดับนะครับแล้วคั่วอ่อนคั่วเข้มคั่วกลางนะครับส่วนด้านนี้ก็เป็นทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นโซนนั่งเหมือนกันนะครับผมร้านเคสแอนด์ครีมมีหลากหลายโซนนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง signature นะครับที่ทางร้าน Kate and Kim มีนะครับ เมื่อลูกค้าที่จะสั่งเมนูอะไรก็ตามนะครับ ต้องมาโซนด้านนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะมาเลือกระดับของกาแฟนะครับ ว่าเราชอบดื่มระดับไหนนะครับ ทางร้านจะมีคั่วเข้มคั่วอ่อนคั่วกลางนะครับ เราจะต้องทำการเลือกก่อนนะครับ พอเลือกเสร็จแล้วเราก็จะไปอีกฝั่งเคาน์เตอร์หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปดูเมนูที่เราอยากดื่มอยากกินนะครับ เพื่อที่จะให้รสชาติกาแฟตรงตามความต้องการของเราที่เราเลือกไว้นะครับ นี่เป็นอีกหนึ่ง ร้านแนะนำนะครับสำหรับใครที่จะมาเชียงใหม่แนะนำร้าน Kate and Kim นะครับ เพราะว่าสำหรับคนที่ชอบดื่มกาแฟนี่รับรองว่ารสชาติกาแฟถูกปากของคุณแน่นอนครับ
นะครับ เครื่องดื่มของเราได้แล้ว เดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะครับ เราสั่งเป็นเอสเปรสโซ่นะหวานน้อย อืม กาแฟเขาอร่อยมากเพื่อนๆ ใครที่คอกาแฟแนะนำร้านนี้นะครับ ก็คือ มาสั่งได้เลย กาแฟอร่อยมาก เดี๋ยวเราขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับว่าร้านกาแฟสไตล์มินิมอล ที่เชียงใหม่มีเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเก็บทีละร้านทีละร้านนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Kate and Kim นะครับ ใครแวะมาเชียงใหม่มาเที่ยวได้นะครับสำหรับคนที่ชอบสไตล์มินิมอลขาวๆนะครับ เป็นร้านเล็กๆนะครับ แต่ว่ามุมถ่ายรูปก็มีอยู่ นะครับผม เดี๋ยวเราขอตัว ไปก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ART Channel ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับว่าช่อง ART Channel ครั้งต่อไปจะไปที่ไหนนะครับ ไปเที่ยวที่ไหนเรามาเจอกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอชิมกาแฟอีก